อ้าวสวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่นะและท่านที่ผ่านทางมา วันนี้เราก็ อันนี้เรามาซื้อก้านน้อยหน่าไปซ่อมนะ เนื่องจากว่าที่เรา ลงไปสองพันกว่าต้นน่าจะ ตุยไปสัก สามสี่ร้อยต้นนะเนื่องจากแรงมาก <laughs> นะ อันนี้อยู่คลองยางนะครับ ต้นละสามบาท นี่ พ่อคนเพาะนะครับลูกคนขายนะ เขาเรียก พ่ออยู่ว่างๆก็เบื่อเหงา ทำไปเรื่อยนะครับลูกชายก็เลยบอกเพาะไปเลย เดี๋ยวขายให้ <laughs> วันนี้มาเอาสามร้อยห้าสิบต้นนะครับ ก็ถ้าไปเอากลางดงมันสองบาทนะครับแต่ค่าน้ำมันก็ต้นละบาทสามร้อยกว่าต้นก็
เล็กๆน้อย
ใช่ ก็ พอกับค่าน้ำมันนะครับก็ไม่ต้องไปนะอันนี้อยู่ในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าตีตีน้ำมันไปกลางดงก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ ไปกลับ เดาๆเอากะกะเอานะครับ สู้อันนี้ดีกว่าใกล้ๆบ้าน แหมพนักงานกูหันหลังให้กล้องเลย <laughs> อ่านับไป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  ไปเดี๋ยวไปถ่ายทางนู้นให้ อ่ะเรามาข้างหน้าแล้ว ถามแล้วนะครับเพราะทุกปีนะครับอันนี้ สามบาทนะครับ ถ้าขี้เกียจไปกลางดงก็แวะมาได้นะครับอยู่ คลองยาง หนองสาหร่ายนะครับ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวให้เขานับให้เสร็จก่อนเดี๋ยวหลงนะครับเดี๋ยวเราจะถามเบอร์โทรเขาไว้นะครับ เผื่อท่านใดสนใจขี้เกียจไปกลางดงก็ทางนี้มีขายเหมือนกันนะครับ อะไรครบยัง
จบแล้วอันนี้
ครบแล้ว เออ เอาเบอร์โทรหน่อยดิเผื่อใครสนใจอยากได้เนี่ยนะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
ห้าสองหนึ่งหก
ห้าสองหนึ่งหก นะ
ร้อยสองร้อยสามร้อยอ่ะครบแล้ว
เอออันนี้มีอะไรมีหนัง
อันนี้หนัง
หนังอย่างเดียว
อันนี้เป็นหนังเลย
เออแล้วมี เผื่อใครสนใจแบบ
ถ้าว่าสั่งเนื้อก็ ก็ต้องสั่งไว้แล้วก็มัดจำไว้
อ๋อ
เพราะว่าบางครั้งปลูกไว้แล้วเขาไปได้ที่อื่นเขาไม่เอาเราแล้ว
เออ
สั่งอะไร
ก็ถ้าเอางี้ดีกว่ามีหนังก็โทรมาถ้าอยากได้หนังนะ
แต่อันนี้หนังเนี่ย
อืม
เลือกเลือกเม็ดเลยหนังหนังล้วนเลย
เออ เออถ้าอยากได้หนังก็เข้ามาแต่ถ้าอยากได้ปนๆกันก็ขอเชิญร้านอื่นนะครับ <laughs>
อันนี้แกแกซื้อเม็ดมาเขาเขาเลือกเม็ดไปเลย
เออไม่เน้นขายนะครับเน้นเน้นเอาแบบเพราะเอาความสุขนะของคนแก่เขา
เพาะได้เยอะอันนี้
แล้วก็ ลูกชายก็เลยเอามาขายให้นะครับอันนี้
เพาะไม่ได้เยอะ เดี๋ยวออกมาข้างนอกเวลาคนมาเอามันเอาง่าย
เออ
มะนาวมะนาวเปียก
เออ มะนาวก็ปลูกไว้นะครับ อ่าก็คลิปนี้ก็จะเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ